สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Uncle GAG ลุงกากเจ้าสำนัก วันนี้ลุงจะพาพวกเราไปปั๊มเงิน ไม่ใช่เงินสกุลปกติ คือเกมเนี้ยมันมีหลายสกุลเงินใช่ไหม วันนี้ลุงจะพาพวกเราไปปั๊มสิ่งที่เรียกว่า Commerce Coin ซึ่งไอเหรียญ Commerce เนี่ยโดยปกติแล้วในเกมเราจะใช้เหรียญปลาในการแลกมาใช่ไหมเหรียญปลามันได้ง่ายครับทำนู่นทำนี่ก็ได้แต่ว่าอย่างอื่นอะสกุลเงินอื่นมันก็ต้องหาวิธี ซึ่ง Commerce Coin มันมีวิธีของมันครับ เดี๋ยวลุงพาไปดู เริ่มต้นด้วยให้เราเดินทางไปจุดที่ลุงบอกตรงนี้นะครับ มันจะมีนกสีทองบินจุดนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่า Trade Commission ครับ มันเป็นเหมือนกับตลาดหุ้น อ่างงไหมเหมือนตลาดหุ้นในเกมเราสามารถไปดูได้ว่า ตอนนี้เขาเก็งกำไรอะไรกันอยู่ แล้วเราจะต้องเอาอะไรไปเทรด ตามลุงมาทางนี้เลยครับ พอวิ่งเข้ามาเนี่ยสภาพมันมันไม่ได้เหมือนตลาดหุ้นมันเหมือนโรงรับจำนำอะแต่จริงๆมันคือตลาดหุ้นนี่แหละครับ เป็นเอาไว้สำหรับเทรดของให้เราเลือกอันแรกครับ ให้เราดูก่อนเลยว่า ตอนนี้เขากำลังเก็งค่าอะไรกันอยู่นี่เขากำลังเก็งไอ้สิ่งที่เรียกว่า Remy Storax นะครับหรือว่า antique ข้างบนนั้น อันนี้คือสามอย่างที่ถ้าเราหามาได้เรามาเก็งค่ากำไรที่นี่ได้นะครับ ซึ่งวิธีการหาก็ไม่ได้ยากครับ ไปหาตามร้านค้าต่างๆ ที่มันมีขายในเมืองของเรา เราก็เอามาเก็งกำไรที่นี่ แต่ถามว่าจะทำยังไง เดี๋ยวลุงพาไป ร้านใกล้ๆครับ อยู่ข้างๆกันเลย ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นร้านที่ขายของพวก antique พวกอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าของในแต่ละอย่างที่เขาเก็งกำไรกันอ่ะ มันจะเปลี่ยนไปนะ เดี๋ยวลุงบอกทีหลังแล้วกัน เอาเป็นว่าให้เรามาร้านนี้ก่อน แต่ว่าก่อนที่เราจะสามารถซื้อของมาเพื่อเก็งกำไรได้นะครับ เราจำเป็นจะต้องมีบ้านก่อน มีโกดังก่อน นี่ครับ อันนี้ลุงให้ดูก่อนนะ เราเลือกข้อที่สองมา มันจะมีบอกว่าร้านเนี้ยมีของที่เขากำลังตามหาเพื่อเก็งกำไรกัน แต่อันดับแรกเราต้องเลือกข้อหนึ่งก่อนครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีโกดังเราจะไม่สามารถสต็อกของได้ โดยที่แต่ละโกดังอะครับ มันจะมีให้เราเช่าแบบนี้ เป็นรายเดือน สองเดือน สามเดือนแล้วแต่เราเช่าเลือกได้เลย คือราคาการเช่าที่ต่างกัน มันก็จะเก็บของได้น้อย อย่างที่ลุงเลือกเนี่ย ก็คือเสีย Commerce Coin หนึ่งร้อย มันจะเก็บของได้ สิบห้า สล็อต เห็นไหม มันก็จะมีค่าเช่าอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดได้ว่าเราจะเช่ากี่เดือน มันก็จะบวกจำนวนจำนวนเดือน มันก็นับเวลาตามในเกมไปนะครับ เวลาเราผ่านวันหนึ่งมันก็คือหนึ่งวันในเกมใช่ไหมนั่นแหละ มันก็ผ่านไปเรื่อย มันก็คือครบเดือน ทีเนี้ยเวลาเราอยากจะเลือกอันไหน เรากดเช่าเลย พอเราเช่าเสร็จตอนนี้ลุงเช่าไอ้แบบที่มันมี สิบห้า สล็อต ลุงก็เก็บของได้ไม่เยอะ แต่ว่า Commerce Coin ลุงน้อย หลังจากนั้นพอเราเช่าโกดังเสร็จ ให้เราเลือกอันที่สองครับ เราจะซื้อแล้วทีเนี้ย ดู Commerce Coin ลุงนะ ข้างบนลุงมี ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วลุงก็กดซื้อทั้งหมดเหมาเลย ลุงเหลืออยู่ พันแปดร้อยยี่สิบ ตอนนี้ลุงจะซื้อเกลือด้วย เพราะว่ามันสามารถที่จะเก็งกำไรได้สองอย่าง ทีเนี้ยพอลุงกดจะซื้อเกลือมันกดไม่ได้ เพราะว่า ไอ้พื้นที่โกดังเมื่อกี้ที่ลุงซื้ออะ มันมีแค่สิบห้าสล็อต ลุงเก็บเยอะกว่านั้นไม่ได้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดใจไปก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวลุงได้ของที่ต้องการมาละ ทีเนี้ย ลุงจะเดินทางย้อนกลับไป ที่ตลาดหุ้นเมื่อกี้ เพื่อที่จะไป เอ่อไปเทรดของ ดูตรงนี้นะครับ เวลาเราจะดูว่าตรงไหนมันเก็บได้กี่สล็อต ตรงเมาส์ที่ลุงชี้ไว้นะครับ เห็นไหม ค่าเช่าแพงหูฉี่เลยนะครับ เงินลุงไม่พอไอเนี้ยได้ สามสิบสล็อตลุงพอจะเช่าได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่มีเงินซื้อของ ก็เลยจำเป็นต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เอาชุดแรกไปขายก่อน ว่าแล้วลุงก็
不就是
ออกเดินทางจากร้าน
鸡蛋，
กลับไปครับที่เดิมเลย
意思就是独家秘方呢。
เนี่ยวิ่งเดินกลับไป มันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ เอามาเทรดซะให้เรียบร้อย ซึ่งไอ้วิธีการเทรดหรือการเก็งกำไรอ่ะมันมีอยู่สองแบบ พอมาถึงร้าน ให้เราทำการเลือกนะครับ อันแรก Price Fluctuation Announcement นะครับ ก็คือสิ่งนี้ เสร็จแล้วให้เราเลือกไปที่ Local Sale ก่อนนะครับ เลือก Local Sale เนี่ย ลุงอยากให้เราดูนะครับ ข้างบนแถบบนเนี่ยมันจะมี Remote Play กับ Friend นะฮะ เป็น Remote Price กับ Friend Price ไม่ Play Friend Price เนี่ยคือถ้าเพื่อนเราคนไหนที่เขาออนไลน์อยู่ แล้วมันมีเปอร์เซ็นต์เห็นเลขเปอร์เซ็นต์ไหม อันเนี้ย ถ้าเราขายอ่ะเราจะได้จำนวนเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเห็นไหม อย่างสมมุติคนเนี้ยถ้าลุงขายไปเนี่ย เห็นป่ะ มันเพิ่มเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญเราอ่ะจะได้กลับมานะ คูณเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ตามนี้เลยนะ เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างคนนี้เนี่ย ลุงลองดูครับ ว่าเขาอาจจะกดรับไหม เพราะว่าเขาให้เปอร์เซ็นต์สูง ลุงกด co-op เข้าไปเลย ถ้าโชคดีเขาจะรับเรานะครับ แต่ถ้าเขาไม่รับก็ให้กด refresh ไปเรื่อยๆ หาคนอื่นไป อันนี้โชคดี พอลุงกดเข้าไปคนนี้เขาใจดีมากเขากดรับลุงเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เวลาเล่นแล้วเห็นเขากด co-op เข้ามาเนี่ย นั่นแหละคือเขามาขอเทรดเฉยๆนะครับ เขาไม่ได้ขอมาเล่นกับเรา เขาขอแค่มาเทรดในโลกของเรา เสร็จแล้วปุ๊บพอเราเข้ามาในโลกของเขา ให้เรากดอันแรกเหมือนเดิม เนี่ยเรากดอันแรกปุ๊บทีนี้เราเข้า co-op แล้วไงใช่ไหม เออเราก็ต้องเข้า co-op sell เพราะว่าเราอยู่ในโหมด co-op เขาแล้ว เสร็จปุ๊บลุงมีอยู่สามสิบอัน ลุงกดขายเกลี้ยงเลยครับ เมื่อกี้ลุงซื้อมาเนี่ย ตอนแรกเงินลุงมีเท่าไหร่ห้าพันกว่าใช่ป่ะ เออ มีประมาณห้าพันกว่า ดูนี่ลุงขายเสร็จล็อตนี้ลุงได้เก้าพันเจ็ด เนี่ยลุงกดขายเลยครับ จากตอนแรกลุงเก็งกำไรเนี่ยเงินลุงมีห้าพันดูตอนนี้เงินลุงมีเท่าไหร่ละ ข้างบน เห็นไหม หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเป็นไง เก็งกำไรอย่างแรง เพราะว่าอย่างนี้ครับ ระบบเกมเนี่ย ไอ้เจ้าตัวของที่มันใช้เก็งกำไรอ่ะในแต่ละโลกอ่ะในแต่ละช่วงของแต่ละคนอ่ะ มันให้ราคาไม่เท่ากันครับเขาถึงมาขอเราเพื่อที่จะขอเข้ามาขายของเฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบ่งปันกันครับอย่าไปรำคาญเขา เราก็กดรับเขามาแล้วเดี๋ยวเขาขายของเสร็จเขาก็ไปนะครับ เราเองก็ต้องพึ่งพาคนอื่นเหมือนกัน พอเสร็จแล้วให้เรากดไปเพื่อที่จะขอบคุณเขานะครับก็คือเขาไปกดขอบคุณเขานั่นแหละว่า เขาอุตส่าห์ให้เราเข้ามาในโลกเพื่อที่จะมาเทรดของตามมารยาทจริงๆไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่าลุงแนะนำให้ทำอันนี้ลุงก็ออกจาก co-op มาก่อนนะครับ โอเคทีนี้ เดี๋ยวลุงไปทำตัวอย่างที่สองให้ดูเมื่อกี้ลุงเทรด antique ไปแล้วอย่างหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้มันยังมีอย่างหนึ่งที่ร้านนี้มีขายนะครับ ลุงก็กลับมาที่ร้านนี้ แล้วก็มาซื้อ Storax เป็นเกลือเป็นน่าจะเป็นเกลือมั้งดูสภาพมันเหมือนเกลือแหละ ก็เราเข้ามาเลือกอันที่สองนะครับเพื่อจะซื้อของอันแรกนี่คือเป็นเช่าที่นะเช่าโกดังอันที่สองเนี่ยซื้อนะครับนี่ลุงก็มาซื้อ Storax เห็นป่ะตอนแรกอะลุงอะไม่มีเงินเลยเห็นป่ะตอนนี้ลุงมีหมื่นหนึ่งพันหกร้อยลุงก็ซื้อหมดเลย มันยังต้องเก็งกำไรต่อ ก็กดซื้อไป เรียบร้อยทีนี้ก็วิ่งกลับไปอีกรอบหนึ่ง ยากไหม งงไหมต้องถามคำนี้ก่อนงงไหมลุงหวังว่าจะไม่งงมันง่ายมากนะ คือแค่ไปดูก่อนว่า ไอ้ที่เขาเทรดกันเนี่ยเขากำลังเก็งกำไรอะไรแล้วก็ไปหาซื้อมาแล้วก็มาเก็งกำไรในโลกคนอื่นแค่นั้นแหละ เสร็จปุ๊บพอลุงได้เกลือมาเมื่อกี้ Storax เกลือหรือหินไม่รู้ ก็กดเข้าไปแบบเมื่อกี้เลยครับ แล้วเราก็ไปค้นหา รอบนี้ลุงก็ไม่รู้ว่าจะโชคดีเหมือนเมื่อกี้ไหมว่าจะได้ราคาสูงไหมคนเขาจะกดรับ co-op ให้ลุงไหมลุงก็กดไปก่อนไปดูที่เพื่อนก่อน ปรากฏว่าเพื่อนลุงที่ออนไลน์อยู่มีคนนึงเนี่ย มันก็จะมี ให้อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บ้างอะไรบ้างอ่ารู้สึกว่าน้อยเรารู้สึกว่าไม่พออ่ะอย่างเงี้ยคนเนี้ยเขาให้บวก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โลกของเขาแล้วเขาก็ยินดีให้ลุงเข้าไปได้อยู่แล้วเพราะเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าลุงรู้สึกว่าไม่พอมันน้อยไปลุงไป remote price แทน ก็เลยไปคลิกหาที่ remote price ครับเนี่ย ปึ๊บโอ้โหเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เลยว่าเฮ้ย เอาซะหน่อยกด co-op เข้าไป ถ้าเกิดว่าเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ลงมาข้างล่าง ตรงมุมขวาล่างถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีปุ่ม refresh นะครับ ก็ให้เรามากด refresh ที่นี่ ข้างล่างนี้นะครับแล้วเราก็จะ refresh โลกใหม่ขึ้นมา มันก็จะหมุนไปเรื่อยเนี่ยคนนี้มาละอ่ะข้างบนเนี่ยสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์บางคนร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ขายละแต่ลุงนี่โลภนะฮะ แล้วดูนะครับมันจะมีรูปนิ้วที่ข้างหน้าคนน่ะถ้าไหนที่มีนิ้วเยอะๆอ่ะนั่นแหละ คือคนเนี้ยเขาเปิดให้คนเข้าโลกเขาง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนที่ยกนิ้วเยอะๆส่วนใหญ่เขาจะเปิดให้นะครับแต่ถ้าโชคดีคนที่นิ้วเป็นศูนย์น่ะ เขาก็เปิดให้ก็มีเพราะนั้นถึงบอกว่าให้ขอบคุณเขาด้วยนะครับกดต้องกด เชิดชูเขานิดนึงนะเขาอุตส่าห์รับเราเข้าไปนะครับ อันนี้ลุงก็กดเข้าไปก็ยังไม่มีการตอบรับใช่ป่ะลุงก็ refresh อีก ก็กด refresh ไปพอเรากด refresh ปุ๊บมันก็จะขึ้นโลกใหม่มาให้เรานะครับ นี่เป็นของคนอื่นอย่างเงี้ยอย่างคนเนี้ยอ่า Dream Slayer ลุงดูราคาแล้วเออเอาดีไหมนะเอาสักหน่อยนึงกดเข้าไป นะครับ ดูว่าเขารับเราหรือเปล่า ถ้าเขารับเราก็โชคดีเนี่ย อย่างเงี้ย พอ refresh มาจนเขารับแล้ว อันนี้คือเขารับแล้วนะ เราก็เข้าไปในโลกเขา เราไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ไม่ได้ไปเล่นอะไรกับเขาเลย เข้ามาปุ๊บมันจะโผล่หน้าไอ้โรงรับจำนำหรือว่าไอ้ตลาดหุ้นเขาเลยเนี่ย แล้วเราก็เทรดของเป็นตลาดเทรดเลย เสร็จปุ๊บลุงมีของเหมือนเดิมครับ เข้าไป co-op แล้วนี่ ก็กด co-op sell ปึ้ง ขายให้หมดครับ ไม่ต้องคิดเยอะ กดให้หมดนี่ กดเข้าไปครับ ลุงซื้อมาเท่าไหร่ สามสิบใช่ไหม อัดเข้าไป ห้าพัน เมื่อกี้ซื้อมาพันกว่า ถ้าลุงจำไม่ผิดพันสองพัน ตอนนี้ได้ห้าพัน กดขาย ดูเงินลุงครับ ตอนแรกลุงเริ่มจากห้าพันใช่ไหม ลุงได้เพิ่มมาเกือบหมื่นเห็นไหม แป๊บเดียว ใช้เวลาไม่กี่นาทีครับ ได้มาเกือบหมื่น เรียบร้อย เป็นไงปั๊มเงินเร็วไหม ง่ายไหม
Nice.
อย่างนี้เลยนะครับ ใช้วิธีการเทรดแบบนี้ โลกแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะนั้นเปิดรับเขาเข้ามา เราไปจอยเขา เขารับเราก็ขอบคุณเขา มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติแบบนี้ครับ แล้วอย่าลืมไปขอบคุณเขาครับนี่ ให้เรากดไปที่ชื่อเขาครับ แล้วไปที่ personal info ตรงนี้ ในเมื่อเขาให้เราเข้ามาแล้ว ให้เราเทรดแล้ว เราก็กดขอบคุณเขา มาที่โปรไฟล์เขาครับ มันจะมีโปรไฟล์เขาอยู่เห็นไหม นี่ตรงนี้ พอเราคลิกโปรไฟล์เข้าไปเสร็จ มันจะมีรูปนิ้วครับ กดยกนิ้วให้เขาสักหนึ่งที นั่นเรียบร้อย ถือเป็นมารยาทนะครับ เขาให้เราเข้ามาเทรดในโลกของเขา เราก็จัด วันหนึ่งเขาอาจจะมาเทรดในโลกของเราบ้างก็ได้ ลุงบอกแบบนี้ครับ ไอการเทรดของเนี่ยเก็งกำไรอ่ะ มันจะมีอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ มันจะ reset ทุกวันพุธนะ ทุกวันพุธนะ เพราะฉะนั้นของที่เขาต้องการในการเก็งกำไรกัน มันจะเปลี่ยนไปทุกวันพุธ ให้เราเข้ามาดูครับว่าที่โรงเทรดตรงนั้นเนี่ย มันต้องการอะไรนะวันพุธนั้น เราก็ไปหาของมาเทรดแค่นั้นเอง ก็เป็นวิธีการเพิ่ม Commerce Coin โดยไม่ต้องใช้เหรียญปลานะครับ หวังว่าอธิบายมาขนาดนี้คงจะเข้าใจ จากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากใครก็ตามครับที่ดูจนถึงตอนนี้ ถ้าชอบคลิปลุง กดติดตามลุงสักหน่อย ใครที่ดูช่องดำลุงแนะนำอย่างแรงกล้าครับ ให้ช่วยกดติดตามช่องแดงลุงด้วย ฟังดีๆนะ กดติดตามช่องแดงลุงด้วย เพราะว่าในช่องดำลุงโดนแบนตะกร้าสินค้าไปแล้ว ลุงโดนแบนไลฟ์ไปแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ ลุงก็ไม่รู้วันไหนเขาจะแบนลุง เพราะฉะนั้นน่ะถ้าดูถึงตรงเนี้ยคุณช่วยกดติดตามช่องลุงในช่องแดงด้วยนะครับ ลุงพูดชื่อไม่ได้นะ แต่พวกคุณน่าจะพอจะเดาได้ว่าช่องแดงคืออะไรนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะโดนแบนไหม เอาเป็นว่าดูมาถึงนี้ฝากติดตามลุงด้วยเป็นกำลังใจกันนะครับ มันจะได้มีแรงใจทำคลิปมาให้พวกเราแบบนี้ได้เรื่อยๆ สำหรับวันนี้ Uncle GAG ลุงกากเจ้าสำนักขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ไปละครับ บ๊ายบาย